ยายหล๋อนเฮ็ดหยังน้อ ยายหล๋อนเนาะ
โอ้ย ว่าสิเนียนบักเขือ ต้มบักเขือมาแล้วก็ว่าสิหาปลามาป่น ปลาทูมาป่น ป่นแล้วก็ว่าสิเนียนนี่ล่ะนี่
โอ้ พี่น้อง
ขึ้นจะกินเนียนบักเขือ
เนียนบักเขือ โอ้ ป่นบ่ใส่ป่นปลาทูแม่
โอ้ย ก็ใส่แหละเนาะ จักว่าป่นมาให้เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเนียน ต้มมานี่พี่น้องเด้อ ต้มใส่
ต้มบักเขือมา
น้ำปลาร้าบ่
แม่น
ต้มน้ำปลาร้า
ใส่พริกลงก่อน เผ็ดบ่ตัวว่าซ้ำนี่
โอ้ เป็นตาเผ็ดแท้เนาะยายเนาะ
<laughs> ใส่งาลงนำ นี่ของงานี่
ใส่งาไปพร้อมพี่น้อง โอ้
ปาบ่ได้เด้ตัวนี้
หอมแท้
ของแซ่บ
โอ้ ปรุงเลยบ่เนี่ย สูตรปรุงเลยบ่
ปรุงแล้วก็บ่ทันแล้วแหล้ว ปรุงก็ได้ ใส่นี่ซะก่อนนี่
ใส่ผงนัวลงไป
เออ ตำเลยบัดนี้
ตำเลยพี่น้อง ซุปบักเขือง่ายๆเลยพี่น้อง ใส่งา ใส่ป่นปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ สูตรง่ายๆเฮา
ตำให้มันแหลกซะก่อนแม่เว้ย
ตำให้มันแหลกบ่
เออ แหลกจักหน่อยนี่ล่ะ บ่ให้มันแหลกเบิดแหละ แหลกส่ำใดส่ำหนึ่ง เขือเฮาก็ต้มมาให้มันเปื่อยแล้ว บาดเฮาก็สิใส่ป่นลงไปเด้อบาดนี้
ใส่ป่นปลาทูลงไปพี่น้อง
ใส่เบิดนี่ล่ะมันจั่งแซ่บ
โอ้โห ใส่เบิดเลยบ่ เอาใส่เบิดเลย
เออ คือโซ่สิเผ็ดๆแท้เนาะ โอ้ เผ็ดแท้เนาะ นี่เนาะ
คุยคักเลยเนาะ มาคุยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตามโดยผักบ่
ตามโดยผักหอมหลายๆเลย นี่ เอานี่บัดนี้
พี่น้อง ซุปง่ายๆเด้อพี่น้อง มีพี่น้องถามหาหลายคนว่าซุปให้เบิ่งแหน่นี่ นี่ซุปให้เบิ่งแหน่ แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าปลาทูเฮาป่นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องง่ายเนาะ
แม่น
จั่งบ่เสียเวลาครับพี่น้อง สูตรยายหล๋อนเพิ่น บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ซีมก่อนเด้อ
เอาซีมเลยบ่
บ่ทันนัว
เป็นไง นัวอยู่บ่
บ่ทันนัว จั่งว่าถือน้ำปลามาพอ
ใส่น้ำปลาลงไปว่าซั่น
ผงนัวใส่ก่อนพี่น้อง บ่ทันพอใจ
โอ้ ใส่ผงนัวไปอยู่ซั่น
บ่ทันพอใจ
หม่องแซ่บมันอยู่หั่นล่ะ
แม่น โอ้
มันเป็นจั่งใด
เรียบร้อยบัดนี้ นี่ โอ้ย พูน เจ้าเบิ่ง
เออ ซิมก่อน ซิมก่อน
อยากซิมก็ซิม แต่เฮาซิมเฮาก็ว่ามันพอดีแล้ว
แซ่บของแท้เลยบัดนี้ พี่น้อง เนาะ โอ้ หลายเลยแม่ กินเบิดบ่เฮา
จังว่า
คุยคักเลยพี่น้อง
เอาคักเลย เอาคำเขาหักเลย คำเขาหักเลย ของแซ่บ มา บัดนี้หอมโหย เอาบัด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง ซุปบักเขือใส่ป่นปลาทู ใส่งาหอมๆ พี่น้อง นี่ๆ ป่นปลาทูเด้อ นี่ อันป่นไอ้ซุปบักเขือนี่ผักหยังแม่ นี่ก็เลย
ผักลิ้นปี่
ผักลิ้นปี่พี่น้อง
แม่น
ผักลิ้นปี่ แล้วก็ผักกระถิน มะระ อันนี้ก็
ก้านหญ้า
ผักกะหญ้า
แม่น
เออ ก้านหญ้าแหละพี่น้อง นี่แล้วก็ผักหนอก เอาแม่ กินเลยแม่ กินเลยดีกว่า
มา มาพี่น้อง ตุ้ยคำใหญ่ๆ นำกัน
<laughs>
แซ่บ
ๆ ซุปบักเขือให้พี่น้องเบิ่ง เป็นเมนูบ้านๆ เฮา โอ้ ยาย จะแซ่บแท้เนาะ
สุดยอด คือใบอ่อนเลยเว้ย
แซ่บของแท้ดีบาดเนี่ย
บ่ต้องคุยก็ได้ตัวป่น คุยจะเนียนเขือก็พอแห้งใส่ป่นหลาย
แม่นอยู่ ยายใส่ป่นหลายนะพี่น้อง คุยข้างได้ไหม เออ มะระใส่นำกัน
มีลิ้นปี่ลิ้นแคนนำ
ลูกกระถินก็มี
แม่น
ยอดมันพี่น้อง แซ่บอยู่เลยพี่น้อง
โอ้ย
เหี่ยบ่
เฮ้ย แห้งหลาย
โอ้โห กินในป่นเนี่ย มันแบ่งไว้พี่น้อง ป่น โอ้ เข้ากันแฮงเนาะ กับอันนี้ มันหอมงาพี่น้อง
ได้อยู่
ใส่งาเข้าไป โอ้
อย่าลืมงา ซุปยามใดก็ได้
เนาะ กูอีก 3 บาทก็อิ่มแล้ว <laughs> ใหญ่บ่ได้แม่
คันน้อยๆ เนี่ยหลายคนย่านได้ไล่ออกอยู่
กินโผบ่ บ่ คันคุยหน่อยมัน <coughs> บ่เบิดจักเทื่อ มันคำใหญ่โลด ตั้งสมัยตะกี้ พ่อใหญ่ไล่หนีเลยบ่ แต่ว่ามันบ่ปักปากมันเงือดอยู่ดอก มันปักมือดีพี่น้อง ปักมือดีๆ
ไล่หนีใครล่ะบ่ หลานลุกขึ้นย่านบ่อิ่ม คุยโผแล้ว <laughs> ลุกเตะเอา <laughs> ลูกสอง <laughs> ลุกมาหาเตะดากคนนั้นบ่ได้ <laughs> ต้องอายว่า โอ้ย กูจะซื้อไปมาเตะกูเฮ็ดหยัง
โอ้ ลูกบ่ อายกับน้อง ลิ้นปี่บ่
เฮ้ย บอกมันกินโผออกแม่ว่าซั่น
ทั้งลิ้นปี่มันต้องกินกับป่นพี่น้อง กินกับป่น กินกับอันนี่ก็แม่ กับป่นเนาะ
แม่น กับป่นกับแกงหน่อไม้
ป่นแกงหน่อไม้พี่น้อง อากาศครึ้มๆ
มันคือมันก็เห็ดออกมันเอา คืออะไรไข่หน่อย
ผักกันข้างนอก ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์พี่น้อง มันฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนมันผักเนี่ย ผักหยังก็งามเนาะ ปลูกหยังก็งามเด้ งามเบิด แต่ยามแล้งเนี่ยบ่ปานใด
จ้ำป่นก็จักบาด
จ้ำแหน่มันสิน้อยใจเด้ป่น
มันสิน้อยใจบ่กินมัน
แซ่บอีหลีป่ะพี่น้อง ลองเลยพี่น้องเด้อ สูตรนี่แหละ สูตรเนี่ยมะเขือง่ายๆ เฮานี่แหละ
กินป่นกินแจ่วก็ถามตะกี้ กินป่นกินแจ่วก็ยาตะกี้ว่าพ่อใหญ่พากินตั้งแต่กับป่นผักกระถิน บางอันนี้มันสิกินจักเทื่อ บ่ คันกินก็มีแต่หมกใส่ไฟ ฉันก็ต้ม บ่เคยกิน บ่เคยพากิน คันบ่สุกมันสิ
ผักกระถินแล้วกินกับป่นคัก
นั่นเขาเจ้าจะพากินดิบบ่
ผักกระถินนี่กินกับป่นแซ่บเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่มันพากิน กินป่นครับ เอาไปเอาผักกระถินแน่ พุ่นว่าครับ แล่นได้เนี่ย แล่นไปเอาโลด
ยังว่าบ่เคยกินจักเทื่อผักอันนี้เนาะ ผักมะระ ลองดูกระเจี๊ยบก่อนนะ
เฮ้ย เอา เฮ้ย หลายนะ บ่เบิดจักเทื่อเนี่ย คุยแบบนั้นนะ เอาแบบมันบกหวาบนะ
เรื่องอะไร
อะไรไข่ย่อยมันเนาะ มันเนาะ
เอ้า
ฝนจะตกมาแล้ว
เอาเห็ด
อ้าว คุยไปคุยมาพี่น้อง
อิ่ม คำใหญ่ละ
คุยคำใหญ่แล้วอิ่มเลย อิ่มไปดิ สดเอาบ่ พูดถึงป่นใส่ปลาทูก็ยัง ป่นปลาทูนี่ก็แซ่บเลยพี่น้อง มันใส่กับมะเขืออีก อู้ย แฮงคัก แซ่บนะ อิ่ม เดี๋ยวกินอีก เนาะ อิ่มก่อน
ก่อนสิอิ่มก็
สดเลยแม่ เบิ่งนะ ย่านเดือนกันนะ สดกันนะ นัวดีแฮง เอา ซุปบักเขือ ใส่ป่นปลาทูพี่น้อง ใส่งาหอมๆ แซ่บของแท้พี่น้อง เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สูตรแซ่บๆ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เอาลองมาดูพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ถ้าเกิดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กินคำใหญ่ยกแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ